ไม่มีไฟรั่วนะครับ กดใช้งานไม่มีไฟ ครับตัวเบรกเกอร์จะเป็นเบรกเกอร์ RCBO กันดูดตัดไฟฉุกเฉินนะครับไฟรั่วเบรกเกอร์จะทำการ ทริปทันทีสามารถเช็คได้เลยครับไม่มีไฟครับผม ไม่มีไฟแน่นอนเดี๋ยวหาว่าผมกักมีแท่งกาวลงไปเจาะในดินตามมาตรฐาน ตัวนี้คือชัดเจนว่ามีไฟนะครับ neutral ไม่มีไฟและกาวก็ไม่มีไฟของเรามันเป็นเหล็กกับ metal sheet ใช่ไหมมีกาวเดินตามมาตรฐานของวสท 100% ไม่ว่าจะเป็นขนาดสายหรือวิธีการเดินระบบนะครับอุปกรณ์ตรงไหนที่เป็นโลหะสามารถจับได้ไม่มีไฟดูดแน่นอนครับ Catcarwash ของเราทำให้เป็นไปตามมาตรฐานทุกอย่างปลอดภัย 100% ในมาตรฐานของ Catcarwash ครับ มาล้างรถที่ Catcarwash ปลอดภัยไฟไม่ดูดแน่นอนสวัสดีครับพบกับช่วงช่างเหลา 5 นาทีจากปัญหาที่เกิดขึ้นของวงการล้างรถหยอดเหรียญมีไฟดูดจากตัวปั๊มฉีดน้ำหรือจากระบบวันนี้ผมจะบอกให้ว่า Catcarwash เราไม่มีปัญหานั้นครับตามมาครับ เบื้องต้นนะครับเรื่องของไฟดูดเกิดมาจากหลักๆนะครับที่ใช้ไฟ 220 มันจะมาจากปั๊มฉีดน้ำนะครับตู้นี้ปลอดภัย 100% เพราะอุปกรณ์ทุกอย่างนะครับใช้ไฟ 12 โวลต์ยกเว้นของตู้นี้คือระบบดูดฝุ่นแต่ระบบดูดฝุ่นตัวปั๊มดูดฝุ่นเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่ามันมีการตัดตัวเองไม่ทำให้ไฟดูดแน่นอนครับแล้วอีกอย่างอุปกรณ์ของสายดูดฝุ่นเป็นยางไม่นำไฟแน่นอนไม่เกิดไฟดูดแน่นอนครับเดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวฉีดน้ำ อันนี้คือตู้ปกติ standard ฉีดน้ำฉีดโฟมเป่าลมประปานะครับเดี๋ยวหยอดเงินเลยครับ ตู้เงินขึ้นปกตินะครับโดยปกติแล้วไฟมันจะดูดเฉพาะ จากตัวฉีดน้ำเป็นหลักถ้าตัวฉีดโฟม ไม่มีไฟแน่นอนครับเพราะว่าใช้ไฟ 12 โวลต์นะครับเป่าลมก็ไม่มีไฟแน่นอน นะครับกดใช้งานให้ดู ไม่มีไฟรั่วนะครับนี่นะครับ ไม่เกิดไฟดูดแน่นอนนะครับ ตัวฉีดโฟมเหมือนกันใช้ไฟ 12 โวลต์ไฟ 12 โวลต์ยังไงก็ไม่นำไฟแน่นอนครับไม่ดูดคน แต่ตัวที่จะเป็นตัวที่ไฟรั่วนะครับแล้วก็เหมือนที่ออกในข่าวก็คือปั๊มฉีดน้ำแรงดันสูงแน่นอน เนื่องด้วยตัวต่ออุปกรณ์ body เป็นโลหะนะครับ แต่ วัดแล้วไม่มีไฟ กดใช้งานไม่มีไฟ พื้นเปียกรองเท้าเปียกหรือเท้าเปล่าล้างยังไงไฟก็ไม่ดูดครับเพราะว่าทาง Catcarwash เราป้องกันเรื่องไฟเดินสายกาวมาตรฐานตามการไฟฟ้าปกติหมดครับ ถ้าเรา protect ในอุปกรณ์ของปั๊มดีนะครับถ้าตามหลักมาตรฐานของวิศวกรรมจะไม่มีเรื่องไฟดูดไฟรั่วแน่นอนครับทุกตู้เราเดินกาวหมดนะครับผม ภายในตู้นะครับตัวเบรกเกอร์จะเป็นเบรกเกอร์ RCBO เบรกเกอร์ RCBO คือเบรกเกอร์กันดูดตัดไฟฉุกเฉินนะครับเมื่อไฟรั่วเบรกเกอร์จะทำการ ทริปทันที นะครับเป็นมาตรฐานโดยปกติอยู่แล้วนะครับกับอุปกรณ์ที่ใช้เกี่ยวกับน้ำ สายกาวนะครับจาก main ต่อมาจะต่ออยู่ที่ในระบบซึ่งมั่นใจได้เลยว่าไปลงกาวแน่นอนจะไม่ลงคนแน่นอนสามารถเช็คได้เลยครับไม่มีไฟครับผม ไม่มีไฟแน่นอนแต่ถ้าไม่ชัวร์อยากรู้มีไฟไม่มีไฟ มีไฟแน่นอนครับผม ครับผม นิวตันไม่มีครับผม กาวไม่มีครับผม ยังไงไม่เกิดไฟรั่วแน่นอนครับ เพื่อให้ลูกค้ามั่นใจนะครับว่าไม่มีไฟรั่วจริงๆเดี๋ยวหาว่าผมกักเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูระบบไฟว่าเดินมายังไงครับผม ทุกระบบนะครับในตู้ของโหลด Square D เขาครับ shop นี้มันจะเป็น shop ไฟ3เฟสนะครับที่เป็นสายของปลั๊กกาวที่ออก outlet นะครับเราจะต่อสายกาวตลอดให้เป็นไปตามมาตรฐานนะครับแล้วตู้ไฟเรามีแท่งกาวลงไปเจาะในดินตามมาตรฐาน ปลั๊กใน shop นะครับที่เราทำไว้นะครับมันจะเป็นปลั๊กที่มีการต่อกาวทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทุกอุปกรณ์นะครับ
โอเคได้
วัดไฟได้ครับ
ลูกยิงเล็กนะ
ตัวนี้คือชัดเจนว่ามีไฟนะครับ นิวตันไม่มีไฟ และกาวก็ไม่มีไฟ นะครับผมนี่ครับผม ชัดเจนนะครับแต่อุปกรณ์เรา ต่อครบแล้วก็ใช้ปลั๊ก Panasonic ตามมาตรฐาน 100% นะครับผม สำหรับลูกค้าถ้ากลัว อุปกรณ์ไฟฟ้านะครับรั่วลงโครงเลื่อนลงโครงเพราะว่าของเรามันเป็นเหล็กกับเมทัลชีทใช่ไหมผมบอกได้เลยว่ามั่นใจแน่นอนเพราะว่าระบบของเรามีกาวเดินตามมาตรฐานของวสท 100% ไม่ว่าจะเป็นขนาดสายหรือวิธีการเดินระบบนะครับไม่ว่าจะอุปกรณ์ตรงไหนที่เป็นโลหะสามารถจับได้ไม่มีไฟดูดแน่นอนครับปลอดภัยมั่นใจแน่นอนแล้วก็ลูกค้าที่สนใจจะลงทุนนะครับแล้วกังวลเรื่องนี้ไม่ต้องกังวลเพราะว่า Catcarwash ของเราทำให้เป็นไปตามมาตรฐานสำหรับคนที่จะเข้ามาใช้ด้วยนะครับไม่ต้องกลัวครับผมทุกอย่างปลอดภัย 100% ในมาตรฐานของ Catcarwash ครับ และทั้งหมดนี่ก็คือช่างเหลา5 นาทีกับตี Catcarwash ครับผม